อื้อหือ จุด
หมอลำเลย
เหลือสองบังนะครับ ที่บ่ได้จูดนี่เหลือสองบังนะครับ บ่ได้จูดนี่เหลือสองบัง
ล่างอูดอู้อูดเข้าไป อูดเข้าไปหลายๆอูดเข้าอูดเข้า ล่างก่อนครับอูดเข้าครับ
ได้อยู่มาถึงเลย โซโลเด้อ หมอนี่ควันตีมาแต่ว่าทางเครื่องน่ะควันออกไป ก็บ่หมวกไม่อยู่แล้ว
ว่าท่านได้เปิด ว่าท่านได้เปิดอูดตัวไว้
ตอนนี้เขินไปปล่อย ร้อยผ่านไป
โอ้ยเลข200นี่กูไม่ให้ฮอดความนี่ ไฟลอยกว่านี่นี่ไฟนี่โคโลโคโลนี่ โอ้ย
บ่ถึง200
เห็นไหม
บ่ถึง200หรอก มีควันติดมาปะไป
ฮัลโหล บ่ ฮะ โอ้ย200หมองไฟ
กำลังจะลงมาหมองขาวนะครับ
ก่อนมองขาวแล้ว
อยู่ในก้อนขาว
ฮะ ที่หน้าฐานไฟไหลนี่ รักแล้ว เหลือไหลนี่นะ เหลือไหลนี่ เลย205
นี่ก็หอดเปียไปไหม
ก็เปไปไหม ติดบับ205คะแนน
215คะแนนนะครับ215คะแนน
มันเผาดันพวก มันเผาแล้วมันดันลง